โอ้บาดเดียวนั่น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  <laughs> กล่องเสียกักไว้กล่องเสียกันเลย <laughs> หิวข้าววะกล่องเสียหิวข้าววะ <laughs> เออผู้เสียกับพ่อผู้เสียหิวข้าวก็บ่ไปกินข้าวบัดนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พี่น้องอยู่กับบ่าวเฒ่านะครับกับช่องวาซันเด YouTube Channel นะครับ วันนี้กับพาพี่น้องลงสงครามนะครับ มาตึกป่า วันนี้เป็นห้วยวังใบเขียงนะครับที่ไหลตกห้วยสงครามนะครับ ทางที่พี่น้องเห็นนี่เป็นเป็นทางที่สีขามไปบ้านคำนาดีนะครับอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ ถ้าฤดูน้ำมันไหลทางเส้นนี้ก็น้ำท่วมนะครับ ตอนนี้น้ำบกแล้วข้ามมาได้แล้วนะครับ ปลาถือก็มื่อนี้ครับเมื่อวานนี้นะครับบ่าวเฒ่าก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งมันตึกป่านะครับ ก็กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องวาซันเดให้น้ำแน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็ไปเบิ่งกันครับสำหรับ ตึกป่ามื้อนี้นะครับ อัน โอ้พูดอ่ะ โทษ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิย้ายไปใกล้ๆพุ่นละ พาพี่น้องเบิ่งใกล้ๆพุ่นละ ไปครับไปเบิ่งใกล้ๆครับ เอาโยมบังดู
หมอเป้าคน
โอ้พูดอ่ะพูดอ่ะ ถึงทุกคนบ่เอาย่างไปหากันสั่น เอาโยกด้วยโยกด้วย โอ้เต้นแล้วบัดนี้ โอ้โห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  คักคักคักตรงนี้ก็ได้คัก โอ้ย <laughs> นั่น เพิ่งปล่อยถิ่มกับพ้องกัน
บอดบ่ปล่อยไปได้จ้ะกระดูกขาดเปลี่ยน
เออ เออโอ้เธอเต้นออกโอ้ มาดิแปปาดปาดปาด โอ้ยมาพี่เด้อมาดีเด้อ
ใส่ใส่
ปาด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 
ตั้งใส่จังสิได้นะ
ว่ามันมักย่องว่ามัน
<laughs> อ๋อปลาได้ปลาขาว
ตายตายตาย
เอ้ยตั้งลงเถิน
เนี่ยเอาให้เลยเบิร์ดอยู่กับเดี๋ยวตั้งละ
น้ำก็บ่เลิกตัวน้ำหมูมาตั้งนี่นะ มันมันเข้ามามันซอเข้ามามันสิขึ้นไปพี่
น่ะเห็นไหม
อ่า
นั่นเห็นบ่ซองบาง
น้ำบ่ได้ครึ่งว่าติ
ผู้น่าป่าโดดนะ
เออกลางเครื่อง
ลูกค้ากระเจ้า
เอายกกู
โอ้
เอายกอีกยกอีกโอ
นะ แตกผักผัก
้
อันนั้นบ่มีไอ้เด้อ
ครับครับ เอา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 
อันนี้เมื่อย
เด้
เอา
อันนี้ตุ้ยไปบาด
อืม
โอ้มันมาเป็นบาทเนาะ
บ่ถึง
นี่บาทว่าถือนี่
เออ
อันเขายกถือสวมตัวมันมานี่
ตาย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 
ผู้ใดอันจองเงินไว้แล้วนั่นนะ
<laughs>
มันได้มีผู้จองอยู่
เออเขาจะจองกระจองเด้อ
สามโลร้อย
เออ ใครอยากได้มาเอาเด้อปลาขาวสามโลร้อย
สามโลร้อยบอกให้แน่
เออสดสดมาเอาเด้อ
ยกสามบาทเจ้าก็ได้โลละ
เอาแม่ผู้ไล่สดบอกขึ้นแม่
เออบอก เจ้า ใครอยากได้มาเอาเด้อสามโลร้อยเด้อค่ะ เต้นไปละทั้งตะวันก็ได้
อ้าหมองในวันหัน
ป่ามันอยู่พี่เนาะ มันขึ้นมาซอยยังวันขึ้น
โอ้พูดอ่ะ
น้ำไหลไปแล้ว
มันสิขึ้นหรือสิลงเดี๋ยวนี้
มันมา ซอ
อุ้ยขนาดว่าบ่ถือนี่
ซอน้ำ
โอ้ยพุ่นน่ะ
นี่ โอ้
โยกเพิ่นผู้ดะผู้บ่เมื่อยหั่น
ตึกย่างชั่วโมงนึงสิบ่พักก่อนนะ
นี่กล่องเสียกับว่ากล่องเสีย <laughs>
ฮะ เต้ยตึกชั่วโมงนึงสิบ่ได้เต็มของใช่ป่ะ
กองเทียบปากกะหาว เออหาว
เออ กล่องเสียกับคัก
อันนั้นนะอันนั้นนะอันสำบาย
ไอ้ตุ้ยป่านใดจะสิเมื่อยกว่ามื้อแรงเที่ย
<laughs>
ก็คืนกับปลาถือกับบ่อยากพวกเขา แต่บ่ถือกับบ่เมื่อย เสื้อถือ
เออตั้งแต่ว่าใครถือยังบ่เมื่อยยกบัดมืออยู่ติเสื้อถือนี่เว้ย เขาก็ว่าอยากพูดแล้วนี่
ว่าแต่สิได้เท่า
เอายกดูยกดูดูยกดูได้ดู
แต่จะตั้งโดนไรมันมาคือเก่า
นั่นนั่น
มาซอเนาะ
เออนั่นดิ
โอ้บาทนี่คือสิเงียเยอะแท้
มันลอยมาน้ำน้ำ
เอาโลด ทีเนี้ยเดี๋ยวมันก็ออกเอง
เพิ่นสองถุงขนาดนะเพิ่นสิเอาใส่ถุง
เอา ก็ใส่สองในมันก็ใส่สองได้หลัง
นี่
ไอ้แดงก็ใส่สองแน่ เขาเอาเดียวย้อนประมาณแล้ว
ว่าป่าสิเน่า
เออ
ว่าเน่ากับย่าแม่มันเดี๋ยว
เสะดุนี่
นี่แหละ ได้หน่อยนึงเลย
สีเมื่อไรนี่คือแบกสะดุ้งแล้ว
เมียเมียเมีย สิเฮ็ดเผือ
ไปมัดสะดุ้งไปมัดสะดุ้ง
เพิ่นยังถือโพโพอยู่กี่เมื่อได้จากป่ามาดิ
คือกะทิเฮ็ดจังไดมันมีหม่อง
ของเฮาอยู่ก้นรถอยู่ผือแกมานำ
สิไปซอยเอื้อ
เบิ่งอยู่
บ่ได้ถือกินมันก็เอาตัวเนาะ
อืม
เนี่ยไปประกอบเนาะ
ครับดูล่ะเต้นดูน่ะโพโพอยู่กัน มันมาซอปากน้ำเนาะ ซอปากน้ำผู้ใดอยู่มุมพุ่นก็ได้อยู่ล่ะพุ่นมองน้ำวน
เออ เนาะ มันหันบ่มีหม่องลง
เอายกยก โอ้น่ะเต้นออกก่อนเลยบาดนี้
เออเออ
เอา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 
ไป ไป โยกบ่ทัน
โอ้ สมควรอยู่นี่เนาะ โทษโทษโทษป่า นี่นะครับทางลัดไป บ้านคำเนี่ยดีครับห้วยบังใบเข็งนะครับคันว่าบ่ผิดนะครับ พูดอ่ะป่ากำลังถือสองมือไหมนี่ป่าถือคักเนาะ ว่านี่ถือคักกันบ่ สิไล่ลงห้วยสงครามกับป่าน้ำบกสองมือนี่ป่าเริ่มถือ
ก็จะอ่อนคือกันล่ะอันที่เฮ็ดจังไดล่ะ
เออนั่นอุ้ย
บาทบ่ถึกเด้ นี่บาทบ่ถืออ่ะ
เออ ไม่ยังไรไม่ยังไรโอ้โหเดี๋ยวให้มันดูมันดูเป็นยังไงโอ้ปลาชะโดปลาชะโด โอ้ได้ครับปลาชะโดบัดนี้
เฮ็ดจังไดบัดนี้
คือหมานแท้เนาะบัดนี้เนาะ
หมานคักบาทนี่
หมานคักหมานคัก
โอ้ย โดใหญ่โดใหญ่
ชะโดชะโด โอ้ อืมพอดีย่างมาได้ปลาชะโดใครยืนบ่ขาดสะดุ้งเนาะโอ้สะดุ้งบ่ขาดเนาะ เดี๋ยวนะพี่น้อง ของนั้นเต็มแล้วครับนี่แต่ปลาล้วนๆนี่ของที่สอง โอ้ยมันทางออกครับ ของนั้นเต็มป้อล่อลงด้วยนะพี่น้อง นี่ของสองเครื่องแล้วนี่ครับ โอ้เอาครับเอาเนี่ยเอาแซมๆเด้อนี่พี่น้องเอ้ยตึกปลา
ปลาดู
เห็นไหมแม่
ปลาโด
ปลาชะโด
ปลาโดพิษกรรม
<laughs> ผู้ตึกกับมันเนาะผู้นั่งเบิ่งกับม่วนคือกัน
เออกองเชีย
เออบ่ บ่ยอมไปกินฮอดเขาผู้นั่งเบิ่งก็ได้ เอ้านั่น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  สวัสดีครับเพิ่นตึกเป็นไสอยู่นะ เมื่อวานนี่แฮงถือครับครับเพิ่นว่ามื้อวานนี่แฮงถือกว่ามื้อนี้อีก มื้อเอาปลาครับมื้อนี้มื้อนี้กับเมื่อวานนี่เพิ่นว่า เมื่อวานนี้บ่มาครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นได้ปลาเพิ่นบ่โทรบอกเพิ่นอาจเอาผู้ตึกก็ได้ โอ้ เพิ่นว่าเอาโทรอยู่โทรศัพท์ว่าซั่นแต่บ่มีเวลาขึ้นมาโทรว่าซั่น เงินแล้วเงินแล้วไปอ้าวแบกสะดุ้งย่างเราสู้เกียรติมาดิ
เอาสูงบ่ถือว่าสู
เราจะปลาด้านปลาเนา ไปพอละกลับเลยเนาะ
กลับแล้วกลับแล้ว
<laughs> เอ้าติดแล้วติดแล้ว อืม ตอนนี้ก็บ่ค้านดอก ยกได้เบิดมือคันถือจังซี่
มาเบิด ไปซื้ออันหัวหมูไปย่าง
โอ้บาดนี้ก็ได้เนาะพูดอะ
บ่มาโดดกับมันนี่เดี๋ยวนี้บ่ถือกระตึกป่านี่มาโดดกับมัน
นี่ครับหวยวังไปเค็งนะครับสิไล่ไปตกหวยสงครามครับ ว่าทางที่นี่สิข้ามไปคำเนี่ยดีนะครับอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ สะดูมาเบิ่งดูสุเกียรติ
อยู่พุ่นค่อยเต็มคลองนี่มาเทียเดียว
อยู่พุ่นเต็มคลอง
อันนี้ตัวทนบ่นี่
ตัวนี้ตัวทด
โอ้ตัวทนได้หลายแล้วอยู่พุ่นคลองนึงเลยมันบ่
มันของนึง
ไปแล้วได้ปลาหลายได้เมื่อแล้ว
มาเรียบร้อย
อ๋อก็ยังได้อยู่ดอกนี่ โอ้ปลายังไรนั่น
ป่าแม่ไม่
ปลาบูบ่
เออ อีกเด้อ
คือคักไว้ดังนั่นก็ได้ปะนี่ ของนึงเต็มป้อล่อไว้หน่อยไหมของนึงก็ได้เครื่องละ นั่น
นะมันถึงกัน มาพาย
เอาเป็นยังคือเอาสะดุ้งมาตำหัวบัดนี้ <laughs>
จะเฮ้อมาเอาเบิ่งยกไปยกยาก็ได้โอ้ย
นี่นะครับเทคอยู่กันนี่ใครกันมีเลยครับพี่น้องเพิ่นมาซื้อเอาห้อนมองครับนี่
เอายายเพนเพิ่นนั่น ยายเพนแต่งถุงให้พ่อมาตะลงบาน
นี่ครับ สามโลร้อยนะครับมันขาย
แล้วแต่เพิ่นสินั่นจะไปใส่ปลาแดกให้มันแล้ว
<laughs> เอาเสียเฮ็ดปลาแดกไปย้าย
เออ จังว่าว่า มีผู้ตึกป่าบ่ลูกว่าซั่นมีอยู่แม่ว่าซั่น
ถุงดีบ่ละย้ายนั่นมันออกแล้วบ่ขุดขาดแล้วบ่
โอ้ยดีโพดดีโพดดีโพดอือ
เตี้ย
เอา
เอา
ยายเพชรนี่จะแซงให้นะ
สั่งมึงดู โอ้มันสี่โลมันตัวน่ะ
อืม ขอบคุณลูกไผ่นี่แหละนี่
เตี้ย
แม่สี่โล
สี่โล
จ้า
เออ เป็นขายสามโลร้อยตอนนี้สี่โลมันแถมไปเลยครับโลหนึ่งโอ้คักคักคัก
เออ เดี๋ยวครับพ่อจังสิมาตอนแรงบ่แรงกันนั่น
จ้า
เออ
มาเบิ่งรถแม่
มาเบิ่งรถแม่
ของหน้ามันเนี่ยกระดูกสันหลังคนแล้วก็มาสี่โค้งอันนี้โอ๊ยมันถึงแล้วนะ
นั่นนั่นนั่นเนี่ยว่าผู้ใดผู้ใดเอาปลา
โหดเนาะ
นี่นะครับยายเรามาซื้อปลาที่ปลาแดก
โหดซะโหดซะสิได้ไหม
เป็นขายอยู่นี่สามโลร้อยนะครับตัว
ยังอันอยากได้เบอร์เขาเจ้าเข้าในได้นี่เออแม่สิส่วนยายแสงกับซุปเอิญ
วันหนึ่งกันสี่โลนะเพิ่นแถมไปเลยครับโลหนึ่ง ร้อยหนึ่งนะครับ
อันนี้แม่มาจากโรงพยาบาลแม่ก็เลยลวงมา
สี่โลร้อยเลยเมื่อกี้นี่
จ้าซื้อไปเรื่อยๆอยู่
เออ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 เอ
เฮ้อ คือเฮือบัดนี้ย่างมาใกล้คือเฮือบัดนี้ <laughs> เมื่อยแล้วสิไปแล้ว
เอาวันซาโลดมันค่อย
เออเต้นออกแล้ว เอา
โอ้ยมันหนักแท้บาทนี่แหม่
มันนักปลาบ่
โอ้ยสองตัวนี่วะ
<laughs> มันหนักอีหยังบัดนี้
มันหนักน้ำไหลพัด
ว่า
โอ้ยไปจ้อย
เออนั่นเด้อเด้อโอ้โอ้นั่นนั่น นั่น บ่จักเซียนเก่าบ่
รอดเอามันก่อน
เออ
จักเสียนนี่ซะดอก
เซียนเก่าเซียนเก่า
เรื่องเก่าไหม ตามไปหนีนะ
นี่ตะตรงงามๆจักเสียนบ่ซะดอก
อืม ปลาปลาขาวหัวแข็งบ่
กับกูบัดนี้เตี้ย อืม เสี้ยนเก่าเด้ กูบ่ยกซื่อๆนะ
ยก นั่นเด้เด้เด้โอ้เต้นคักอยู่วันนี้ก็ได้ทันบ่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จำเฮียงดากกัน
อืม
จำเฮียงดาก เนี่ยว่าบัดนี้ กินของกินน้ำก่อนกินน้ำไหม
ปลามาซ้อน้ำ ปากท่อ
กินของ
อยู่เต้นโอ้อยู่บน อ๋อเต้นอีกแล้วพุ่นโอ้ก็ยืดด้วยโมออก โอ้ก็ได้สมควรอยู่ พุ่นน่ะวางพุ่นก็คักพุ่น โอ้พุ่นก็ได้อยู่
บ่ได้เมื่อดอกมื้อนี้
นั่นนั่นเต้นแล้ว เออไปยังล่ะ
ได้ดอกนี้ก็ได้
<laughs> เป็นไงคือห้องน้ำทะลับบัดนี้นี่
มันออกเบิดเนาะ
โอ้บัดนี้แบบเต้นสวดๆบัดนี้ตายตายตายพี่ทางมึงด้วยนะ โอ้ย ถือครับถือเงี้ยถือครับถือเงี้ย ถือแต่เช้าฮอนฮอนจีเที่ยงอะไรยังถืออยู่ แม่เราบ่บัดนี้ก็มาเริ่มแล้วบ่นี่
เอ้ยกอกแล้วสายลมพัดพูดังตั้มแล้ว
โอ้ย <laughs> เออ ไม่ได้กินข้าวบ่ล่ะโอ้พูดอะพูดอะ เดี๋ยวไปเมื่อไกลๆครับป่า
กินบักของเขาเราบ่กินของ
เออ ใส่เดือละปลาน่ะ
นั่น
โอ้ปลาขาวหัวแข็ง ตัวงามครับ
อันแห้งได้บักสองเท้าสิบ่ ไหลลงหันบ่เนาะ
อืม <coughs> เฮ้ยโอ้ก็เต้นอยู่ดอกเว้ย โอ้ ก็ยังพอได้อยู่นั่นน่ะ <laughs> อ๋อยังพอได้อยู่ครับพูดอะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่สวยแล้วยังถืออยู่
เอาลงน้ำมันก่อน เออเห็นมันสิว่าอยู่ ไปฟังไว้สองร้อยสิล่ะ
<laughs> นั่นอ๋อเต้นอยู่เต้นอยู่โอ้ก็ได้อยู่
ฟังไว้สองร้อย
นี่ของมันยกเอารถนั่ง
ให้ให้ได้ปลาดู
เอ๊ะปะบูเยอะ
ปลาบูน้อยวะ โอ้ยจะเลี้ยวไปเห็นป่านึกว่าป่าบูอยู่ไส
มาเพื่ออันนั้นมันอยู่
<laughs> ตัวใหญ่ไม่ใช่คือบ่มาถือก
ไป นั่นของเพิ่นยกออกมาสั่งแล้วก็ไปรถ
แต่อันยายวัน
<laughs>
แต่ว่าของยายวันอาจจะ
อ๋อนะพูดอะเต้นจะไปนี่สวดสวดอยู่ทั้งคุณน่ะ
เกี่ยวอยู่ในกระติกโค้โบ้
ป่าขายอยู่กับหมองเลยครับสดๆ
อืมอืมอืมเอาเผ็ดน้ำลาย
ขานมันซื้ออยู่นี่ครับทั้งแจกทั้งแถม
เออ
<laughs> ซื้อกับหมองนะ
เป็น สองของ สองขีด
นี่มันหนีนะติ๊กละขายพร้อม
อืม
อืมตัวดี
ได้สดๆพร้อมมาซื้อกับหม่อง
เออบ่ได้ปล่อยมันเน่าตายยังมาแรงมานั่งครัวแบบนี้โอ้
จักรู้เหมือน
จักโล อันนี้สามโล มันได้สี่โล
อืม
สามโลสองขีด กูไม่ใช่
เดี๋ยว
สี่โลร้อยละ
สี่โลร้อยตัวคนเอาไปอย่ามาตัวเด้อบ่ได้ดิ ซื้อกลับมองปานนี้ของว่าซื้อแจกซื้อแถมกับพักกันแล่นมาสุดตัวนี้นะ
<laughs>
ไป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 กระเทียมอยู่แล้ว
เออก็ต้องแถมแล้วเนาะซื้อกลับมองคักๆนี่
ไปอยู่แล้ว เอาตั้งเอาเด้อ ถุงไปเพิ่นกัน
เอาบนถุงไปมันใส่ปลา
กิโล
มีเท่าไหร่เอาหมดบ่นี่
ไม่
อ๋อ
ได้เท่าไหร่
เอา
ได้เด้ออ่ะ
เอาเอาซี่บ่
เอาเอาสั่งโลเอาจากอันหกโลก็ได้หน่อย
เอาจากหกโล
อืม โอ้
พอดอก
โหเอามาใส่อีก
พูนยังอีกอยู่พูน
อืม
เอาใส่เบิ่งดูครับเท่าไหร่ละท่าน
สะอ่อนจะไปเห็ดประเด็กเอาปูออกให้นี่นะเออ
เอาปูออกหน่อย
โอ้สดดีครับอ๋อเห็นเราไปงามไปเอาไปเอาหลายโพด มา
สองของเลย
ตีเอาไปเอามาทางทำไมสนะ
เออเกือบแล้วห้าโลครึ่งแล้วครับ
หุ่นมาสั่น
ใส่อีกหนึ่งกิโลพอดี
แถมเราไปเดี๋ยวนี้
หึ
เทลงหน่อย
นี่นี่สิเปลี่ยนถังบอก
มันเป็นยังไง
มันอันน้อยแล้วนี่เต็ดออก
ตีนั่นนั่นถุงบ่มีบ่แม่ก็บ่เดี๋ยวถุงมาเอาถุงมาใส่นั่นเป็นหยัง ก็ว่าพากันหอบได้คู่แล้วก็
เอาใส่คู่นี่
เอา
เล่นมา
เท่าน่ะ
เปลี่ยนดูเปลี่ยนดูออกก็ดู
เออเออเอาใส่ถัง ถัง
คู่นั้น
ออกกันดูยก
นั่นแก้วหน่อย
มันน้อย
ออกกันดู
เอาเอาทุกถังถังนี่ดู
เอาฝา <laughs> ติดไปทั้ง
เออเออ เออ
อันนี้กิโลหนึ่ง
อืม
เอา
ตังไม่ได้เจ็ดโล
สร้างให้มันได้กี่กิโลบาทนี่
อืม โอ้เอาเอาเก็บเก็บเด้อ
ทำมาครับ
เก็บพุ่นนะเก็บไหมเท่าเก็บไหม ลงไป
โอ้ยลงน้ำไปเลย
สะอ่อนตัว อืมงามคักสุดคักเนี่ย
มันจะว่าสดกับตอนอยู่น้ำเฮา
อืมบ่เกี่ยวดอกวัดจะไปใส่เกลือแล้วแข็งดูดน้ำแข็งใส่บัดนี้หน่อย
เอาน้ำแข็งใส่
เอาไปเฮ็ดปลาแดกบ่ยาย
แม่จะไปเฮ็ดปลาแดกเออ
โอ้ยคักประจำบัดนี้เฮ็ดปลาแดก
พอดีเนาะ
อีกตัวหนึ่ง
เอาใส่ดุมสิได้จักโลเอาสั่งสั่งเบิดดูหน่อยสั่งเบิดดู
อืม
เอามาใส่อีกให้มันได้จักหก
ไม่ได้สองร้อยนะแปดโลหุ่น
เออแปดโลกว่าก็ได้เอามาใส่เลย
เกือบเกือบแปดแล้ว
เอามาใส่อีก
มาเติมอีก
เอามาใส่
ไม่แดงเอามาขาย
ไป อืม
ว่าเขาก็หอ
<laughs>
มา
บ่พอ
เออ
เหลืออยู่สองขีด เหลืออยู่สองขีดเหลือสองขีด
ก็หาของเพิ่นออกเป็นโลเพิ่นได้เห็น
เห็นแล้ววะ
คือ ว้ายถ้ามันคาสะดุ้งนี่มันตาย
ถามหา
มันโดดออกเบิด
โอ
เฮ้ยดุยตัว้ได้มันโดดออกนะ
ท้องกูตัวใหญ่มันเช้านี่กูก็แห้งย่านมันอยู่
โอ้ขอย่านอยู่เบิดทุกตัว
ว่ามันคนเลย
ลูกปลาข้าวโอ้ตั้งสี่ตัวมาน่ะสี่ห้าตัวมาตั้ง
มาหมู่หนึ่งพุ่นน่ะ สามข่อยข่อยได้สามตัวข่อยเอาซ้ำนี่แหละข่อยย่านมัน
กัดสะดุ้งน้ำ
สามโอนี่
โอ้ ข่อยบ่เคยพบเคยพ่อ
โอ้ย อันนี้ปลาข้าว
เอออันนึงปลาข้าวอันนึงปลาสามตัวนึงปลาโดจักเจ็ดแปดตัวละ สงสัยสีมูนั่นวะ
อืม
โอ้ยมึงจะอยู่ของกูเด้อ
อืมย่าสะดุ้งขาดอ่ะ
อืม
เฮ้ย ตุ่มเอาบนแล้วก็บ่ ยังว่าย่านสะดุ้งขาดอยู่
หลายอยู่ดิ
ได้ครับได้สิบโลก็ได้ครับนั่นของหนึงพุ่นน่ะ
หลายอยู่ได้ข่อยสิได้ บ้านพี่ผู้ทาเอายืนอยู่พี่
เอา
เออ เอาพี่เด้ผู้ทาเอานะ
แบ่งกันแบ่งกัน สองของพุ่นต้นน่ะพูดละของก็ได้ต้นน่ะ
โลสองโลสี่โลร้อยน่ะ ตอนแรกข่อยว่าสิให้พี่น้องเนี่ยน่ะ เพราะว่าเพิ่นมาเพิ่นบ่ถือฟ้าข่อยว่าสิให้ข่อยว่าข่อยสิหาเว้ากับเจ้า โลบ่หลายดอกบ่ได้ตากแดด
โอ้เสียงสดๆเลยเว้ยป่ะ
ปลายังนะปลาโด ขายค่ะขาย ปลาหนังบ่มีมีแต่คนหนัง
บ่เฮาถุงบ่มีว่าอยู่นี่นะ
คักไปปลานางขายให้ได้บ่
แต่ว่าพากันเอาคู่
ไปต้ม
ปลายังก็
ปลากระแยงปลากระแยงครับเพิ่นจะได้ปลากระแยง
เอาถึงให้บ่ใหญ่ก็ต้องแยงนะ ถ้าเดี๋ยวเพิ่นให้นะ
เพิ่นจะได้ปลากระแยงไปต้มมาซั่น
อืมคัดให้เขาเจ้าโลด
เป็นเรื่องมากันยังไงนี่
ให้เราสองหวยนี่
สร้างแล้วบอก
ยัง
เอาซ้ำมึงดูครับได้ครับได้นั่น
หักออกหกขีด
เออคูณหกขีด สี่โลหกขีดสี่โลห้า
บ่ทันพอ
สี่โลหก
เออ
อ๋อที่ล้อเครื่องนั่นล่ะ
บ่ทันพออือครึ่งครึ่งครึ่งโลหนึ่ง
ได้สี่โลหกขีด
ได้ครึ่งโลหนึ่ง
โป่งได้ สี่ได้ร้อยหนึ่งพอดี
อืม
ดีก็นำมาซื้อกับโปแมงอย่างเดียวนะตุ้ย
มาข่อยสิเอา ข่อยจะไปต้ม
อย่างเดียวอย่างเดียว
ตัวเดียวละมั้ง มีตัวเดียวปลาอยู่ในของข่อย
ตั้นเอาเท่าไหร่สนะตั้น หักเทแบ่งออกไม่เฮาก็ได้ตัวเสียวเท่าไหร่ก็เอา
เออ สี่โลร้อยก็เอาโลดเขาไม่ได้ว่าดอก
ก็สี่โลร้อยนั่นละหน่อย เอาอันแบ่งออกโจมออก